สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะเนาะ พักเอาแรงนิดนึงเนาะค่ะเนาะ หลังจากเด็ดมะม่วงเขียวเสวย อันนั้นสายพันธุ์ใหญ่เนาะค่ะเนาะก็จะมาห่อ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเนาะค่ะเนาะ พักเอาแรงนิดนึงก็ทำวิดีโอไปด้วยเลยค่ะ มันเยอะจ้ะทุกคนจ๋า ตามจิมมานะคะ นี่ค่ะจิมจะมาห่อนี้จ้ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะ เสียดายมันเนาะค่ะเนาะ ดูลูกโตโตใครชอบมะม่วงเนาะจ้ะเนาะดีใจบอละสะออนกับพี่ก็ละ พอละลูกมันน่ะน้อง เห็นไหมคะ นะคะ พวงหนึ่งอะ ประมาณ2 4 6ลูกอะจ้ะ โอ้ โห เดี๋ยวก่อนนะขอถ่ายรูปก่อนเนาะค่ะเนาะ อ๋อ คือเปิ้นใส่ปุ๋ยทำยาอยู่แล้วไง ใส่มะม่วงอ๋อโอเคโอเค โอเคแล้วค่ะเนาะเดี๋ยวติ๋มก็จะ ทำห่อมะม่วงก่อนเนาะค่ะเนาะ นี้ตอนที่ไม่ได้ห่อและถ้าห่อแล้วก็จะเป็นถุงๆเหมือนที่ติ๋มเคยอัดคลิปไว้ก่อนแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ค่ะ อันนี้คนงานของคนที่เช่าสวนมาห่อนะคะ ทุกคนจ๋า อันนี้พี่แกมาห่อเพราะว่า คนที่มาทำสวนเขาไม่เอาเนาะค่ะเนาะแต่เป็นสวนพี่สาวนะคะ โอเคจ้าติ๋มจะจัดการทำงานก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันที่อื่นเนาะจ้ะเนาะ มาจากสวนบนแล้วมาสวนกลาง ค่ะ อันนี้อีกวันนะคะไม่ใช่วันเดียวกันเนาะค่ะเนาะมีหลายช็อตจ้ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ อันนี้ต้นนี้ คนที่ทำสวนไม่เอาเนาะค่ะเนาะพี่ก็เลยมาห่อเสียดายจ้ะ ดูที่เป็นถุงพลาสติกนู่นนะคะทุกคน เป็นน้ำดอกไม้จ้ะ อันนั้น ก็เป็นคนที่เช่าสวนทำเนาะค่ะเนาะ แต่สวนจริงๆนี่คือเป็นของพี่แกจ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ธรรมชาติล้วนๆอยู่ป่า อยู่กับสวนอย่างนี้จ้ะมีความสุขจ้ะทุกคนจ้ะ นะคะเสียงนก เนาะ เห็นผลผลิตมันก็มีความสุขนะพี่เนาะ จริงนะดูดิ ราคาน้ำดอกไม้จะเป็นราคาพิเศษหน่อย แต่อันนี้เราจะไปทำมะม่วงกรวน ที่ห่อไว้ให้เพื่อไม่ให้แมลงมันเจาะเนาะค่ะเนาะ แมงอะไรนะเจาะแมลงวัน อ๋อแมงวันทอง นี่ค่ะ นะคะ เพราะว่าไม่มีเวลามาไงที่ยายเสียนะพี่เรามาไม่ทันถ้ามาช่วงนั้นน่ะ มันโอเคอยู่ใช่ไหมล่ะ ใช่ สิ้นเดือนไม่ต้องหลังสงกรานต์หรอกสิ้นเดือนน่ะ แม่นกว่าล่ะ เพราะว่ายายเสียก็เพิ่งจะ อ่ะได้อาทิตย์หนึ่งพี่ไปอยู่พร้าวอ่ะอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม แล้วอาทิตย์หนึ่ง ได้มาอยู่ในเมืองนี้อีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะเดี๋ยวค่อยได้มาสวนนะพี่ มันเป็น2 อาทิตย์แล้วอ่ะคืนนี้มะม่วงนี้มันแก่จัดแล้วไง แมงวันทองก็เจาะไปแล้วอย่างเงี้ย มันต้องมีคนช่วยเนาะจ้ะเนาะ อีกคนนึงแต่งกิ่งลงมา อีกคนนึงห่อ จ้ะ ชีวิตสาวสวนเนาะเสร็จแล้วใช่ไหม
ไปห้องเอา มหาชนกแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยสวยมากเห็นไหม
พวงนึง
อ่ะพวงนึง
หอบไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่ เราสองคนพี่น้องก็จะมากันอย่างนี้จ้ะทุกคนจ๋า
มหาชนกค่ะห่อพวงนี้พวงนี้มีประมาณ15 ลูก
ก็3 กิโลได้แล้วเนาะ
ประมาณนั้นค่ะ
มาเด้อใครชอบกินเปรี้ย
ถ้ามันโตถ้า
วๆ <laughs> น้ำลายแตกแต่เสียดายไม่ได้เอาน้ำพริกมาด้วยเนาะจ้ะเนาะ
โอเคเนาะ
ค่ะอันนี้น้ำดอกไม้ค่ะ ค่ะ
สามแกนนี่เสร็จแล้ว
อันนี้น้ำดอกไม้เมื่อกี้พี่ถ่ายมันเป็นเจ้าอี้ก็ ที่พี่ถ่ายให้น้องมันเป็นเจ้าอี้ก็
เจ้า
โอเค
วิดีโอนะ
เจ้าเดี๋ยวค่ะ
มาเนี่ยมันอย่างนี้
มันน้องนี่ทำไม
อย่างนี้ค่ะ
มันน้องนี่อ่ะน้องทำไมโอ้เดี๋ยว เดี๋ยว
กับบนกับบนให้กับเลย
อ่ะ เอา
เป็นให้ตัวนะฮะ สองเป็นหันงามแล้ว สามตัวสาร
สวยงาม
หัวระบบ
เราห่อไว้ให้เปิ้ลพ่องเรามาเราก็เก็บของเปิ้ลพ่องนะจ๊ะ <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันจ้ะ <laughs> ลูกโตโตสวยมากเลยนะคะ
ลายที่เขาบอกห่อลูกมันลายเนี่ยเขาเอาไปขายไปได้เนี่ย
สวยงาม ลูกโต ลูกโตโต
เอามาอย่างที่ไหนเนี่ย
เอ้ยเสียดาย นะคะ อ่ะปล่อยแล้วนะ
จับไป
อันนี้ภาษาอีสานเขาเรียกต้นแต้งนะพี่ เจ้า อุ้ยตอนนี้ต้นใหญ่มากเลยเหรอทุกคนดู ค่ะแต่ลูกสุกถ้ามันสุกนะมันจะเป็นสีดำหวาน นี่นะ ต้นเต้งนี่นะอุ้ยนี่ต้นนี้ต้นใหญ่จ้ะทุกคนโอ้ลูกดกมากทุกคนจ้ะ ดูเดี๋ยวจิ๋มเอาให้ดูนะคะ ติโถทุกคนจ้า แต่ติ๋มก็เคยกินนั่นเนี่ย แต่ก่อนเป็นเด็กๆอะอร่อยพี่ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะสมัยก่อนอะติ๋มกินนะแต่แถวอีสานมันต้นเล็กจ้ะพี่ โอ้ เนี่ยแต่ทางเหนือเนาะเขาไม่กินแต่พูดถึงเขาบอกว่าเป็น แหมที่นะเขาบอกอนุรักษ์แต่ที่นี่ไม่กินค่ะทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะ ดกมากแล้วก็มีด้วยนะคะ ในป่านี่ค่ะนี่ในป่าในต้นมันเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่พูดถึงทางอีสานจะเอาใบเนี่ยค่ะพี่ไปทำไม้กวาด เอาใบของเขาเนี่ยไปทำไม้กวาด ใช่ใช่ เอาใบเนี่ยมีไปทำไม้กวาด โชคมาโชค
เนี่ยพอนกกินเอาไป
หรือว่าลูกขอเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะกำลังลูกเล็กๆทุกคนจ้า มาเจอด้วยความบังเอิญเนาะ
น้องต้นท่านอยู่เลยต้นนี้
ใช่ใช่ใช่ พี่ถ้าพี่มาเจอที่ช่วงนั้นไอ้น้องคนงานมาช่วยอ่ะ เนาะ มันต้องมีคนขึ้น ฮะ
ขึ้น
ใช่อู้ข้างบนยิ่งเยอะนะพี่ จ๋า
สูงมดปัญญาเลย
นั่นน่ะ ตรงไม่เศร้าที่เราเอาสอยไอ้นั่นน่ะ สอยมะพร้าวอ่ะ
ตัดลงไปจริงๆอ่ะนะ
ใช่ พี่น้อง เดี๋ยวซูมก่อน ดูลูกมันจัดทุกคนจ้า มาตั้งหลายครั้งไม่เคยสังเกตนะพี่เนาะ ป๊าด ดู สุดยอดเลยเนี่ย อันนี้เอารถเข้ากลางสวนอุ้ย
เนี่ยดูน่ะมันมาหัวจริง
โอ้อันนี้มะม่วงเขียว
โอ้เสียดูข้างล่างนะ
โอ้ แต่พูดถึงมันก็แก่แล้วนะพี่เนาะ อันนี้อะไร
ของโน้มันตัดไม่สีสุกไปหมดแล้วคุณ
โอ้ย
ขอแปลงไม่ข้ามไปหมดละ
เดี๋ยวก่อน
โอ้ล่มไม่สีสุกเลยอีเลย มันจะได้กิ่งอะไรเนี่ยสุกของมันล่มหมดละ
แล้วเขาเป็นขึ้นจะได้นะเดี๋ยว พอแล้วเนี่ยค่ะ คือพออ๋อตายหมดแล้วบ่ฮู้พี่
โอ้
อันนี้ก็แตกกิ่งแตกหนอให้แล้วนะ จอดนี่กับแม่ห่มดิ
ไปขับรถ
นี่ค่ะ โอ้อันนี้ส้มโอเขาตัดกิ่งหมดแล้วพี่โอ้อันนี้ป้าด
มะเขือมันห่วง
ป้า
ใส่ปุ๋ยใส่ยากัน
ด พอเปิ้นมาเข้ามาหาเขาก็ยังสะออนไปเปิ้นน่ะเนาะโอ้ดูทุกคนจ้ะ
ถ้าบอดลำไยแปลงมัน เตรียมไว้จะห้าล้านมันเนาะ
ใช่
มันมีที่ขายมีที่ส่งเวียดนามมีส่ง
ใช่ โอ้
อันนี้ยังบานอยู่ของมันดอก
นี่
ขายหมดที่แล้วค่ะโซนนี้ก่อน
กำลังปิดตา มาดูหน่อไม้ลายทั้งพุ่นนะที่ปีที่แล้วเขาเอาพุ่นนะ
นี่ ต้นนี่ เนี่ยไม่น้ำเนี่ย
ก็ใช่แล้วที่ว่าเราเอาก่อนนะพี่เอาไม่เอามีดเคลียร์พอแล้วนี่เนี่ยเหมือนมันจะชุ่มๆเนี่ย แปดก่อนหน่อไม้เดี๋ยวกัน
น้ำแต่ว่าเอาเนี่ยเขามาเอาตรงเนี่ย
เออมาเอาทั้งเนี่ย
น้ำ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 หยาบเนาะมันเป็นน้ำไม่เป็นน้ำ
เนี่ย
น้ำเจอ
เอามันยังไม่มี มันยังมีอย่างเหรอต้นเผานี่พี่
แต่น่าจะเขาเผาไฟมันน่าจะเขาอันเผาที่เนี่ย
เนี่ย
มันจะฆ่ามันจะให้แต่เพื่อนมันยังมีนออยู่เนี่ยไม่อยากเขาตัดเอาบนหัว เขายังไปขึ้นตัดเอาสีบนจะ ทำได้น่ะ
บันไดนะเนาะ เนี่ย
ข้างหน้านี่บอกเงินจะได้เฉยเขาก็ตัดเนาะ
เอาละ
ผมนอเป็นคอเป็น
ไม่ได้กินนะมั้ง
เนี่ยเขาเผาเนี่ยแบบมันหีบเขา
นะคะ
ถ้านอนไม่หวานออก
ค่ะ อันนี้อีกโซนหนึ่งนะคะทุกคนจ้า นี่แหละค่ะ เนาะจะถามว่าเป็นเกษตรกรมีความสุขไหมมีจ้ะมีความสุขจ้ะทุกคนจ้า แต่เราต้องมีแรงผู้ชายเนาะค่ะเนาะมาช่วยเนาะ ต้องมีแรงผู้ชายมาช่วยนะคะ แล้วพี่แก ก็ไม่มีลูกชายเนาะค่ะเนาะมีแต่ลูกสาวลูกสาวคนเดียวจ้ะทุกคนจ๋า เนื้อที่มี60 ไร่จ้ะทุกคนดูสิ ดูสิคะติ๋มก็ได้มาเนาะค่ะเนาะมาถ่ายมา ช่วยงานอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ มันก็มีความสุขจ้ะทุกคนจ๋า ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยเนาะค่ะเนาะชีวิตเกษตรเนาะค่ะ แต่ก็อยู่กับธรรมชาติมันก็ เหนื่อยแล้วก็พักเนาะ มันเป็นอะไรที่มีความสุขติ๋มว่านะคะ นะคะติ๋มชอบ บรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะเนาะ วันนั้นเราก็ทำงานไปเนาะค่ะเนาะ ได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับสวนอย่างเงี้ยจ้ะ ลูกดกมากทุกคนจ้ะ โอเคเนาะค่ะเนาะแล้วเราไปต่อกันอีกที่นึงเนาะค่ะ เพราะว่าสวนมันกว้างมากเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้หน่อไม้ไผ่หวาน นี่จ้า อันได้กินน้ำฝนมันแตกอะแต่ยังไม่มีหน่อนะพี่ ถ้าฝนตกไอ้ นัก เหรอคะ
ฉันไม่กินคือไป
อะไรอะ
เนี่ย
เด็กๆหาอะไรกัน โอ้
ถ้าเขาบอกฮอเนี่ยเขาก็
อะไรอะ หนูกระต่าย สามสหาย
เนี่ยเขาได้
โอ้ แล้วมันแก่หรือยังอ่ะ เหรอ เจ้า โอ้เยอะนะพี่
ในนี่ฉันให้กินเนี่ยเขาบอกฮอ
ใช่ใช่
ถ้ามันแก่เขาก็มาเอาเก็บเอาได้ที่เอามันที่มันบอกฮอ
เยอะมาก
ขนาดนี้มันในนี่เกินกันได้
เพ่มาเอาลูกเต้งๆนอกเพ่นะแม่
นี่นะ
ค่ะ
แม่นค่ะกันนี่นะ
เจ้า ฮะ เห็นไหมคะ <laughs> แรงหมดแล้ว หมดแรงแล้ว มาลายนอกเพ่มันจะหันชัด ลูกเต็งดิ เพ่มาออกมาทางนอกมาที่นอกเพ่ ไม่รู้
เนี่ยดูก็เหมือนมันแก่แล้วเนี่ย
ใช่ดูมันเต็งแล้ว ลองแกะเขาละ
มันเหมือนมันแก่เนี่ย นี่เห็นมัน ตะกี้แกก็เหมือนมัน
เนี่ยถ้าไม่ได้ห่อเนาะค่ะเนาะเนี่ยเนาะ
แมลงวันทองมันฉลาดจะตาย
เนี่ย นะคะ โอ
เออนุ่มอยู่ติ๋ม
้ โอ้ โอ้หนุ่ม แต่ลูกโตมากเลยอ่ะ
มันดีจ้ะ ถ้าหอมมันจะใหญ่
ใช่
หอมบ่หอม
คือคนงานก็ถ้าจะล้าเหมือนเราอ่ะพี่
แต่ไม่จะ
<laughs> คนงานถ้าจะล้าเหมือนเราอ่ะพี่ เนาะปีนี้ไม่เห็นมีมะเฟืองเลยเนาะพี่
ติ๋ม
จ้ะ
ทำไมเนี่ยไป
มะเฟืองมีทุกอย่าง
เนี่ยแล้วพอน้องนี่ไป
ดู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  โอ้โอ้มะพร้าวแข็งน่ะพี่ ลูกดกถ้าจะได้กินอยู่น่ะ
เขาเนี่ยไม่ใช่ค่ะถึง ดูนี่เราเห็นนะ แล้วถ้าอีเขาก็ดูเหมือนมัน กินก็น้ำจิ้มนะ อันนี้ไปห่อ เก็บง่าย
คือ แรงไม่พอไงพี่ นะคะโอ
คนเดียวเขาก็เข้าใจว่ามันคนเดียวมันเนี่ยมันแป้มันต้องมีเงินจ้างอันนี้จ้างคนงานมา
้
สองคนเองมันไปแป้ถึงลากสายยาง ดูไอ้นี่มัน
<laughs> หลานกับโอ้